มาเที่ยวในจังหวัดชิมาเนะเนี่ยนะคะที่นี่เป็นที่ที่ควรจะมาที่สุดเลยที่นี่นะคะชื่อว่าศาลเจ้าอิซุโมะไทชะเป็นศาลเจ้าแห่งศาสนาชินโตนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับศาลเจ้านี้เนี่ยมากที่สุดเลยตามประวัติแล้วเนี่ยคือไม่แน่ชัดนะว่าศาลเจ้านี้เขาสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าจากที่คาดเดากันเนี่ยประมาณ700ปีก่อนคริสตศักราชซะอีกด้านหน้านี่เดี๋ยวให้เห็นเลย ตรงนี้ ถ้าเกิดมองไปเนี่ยจะเห็นเสาโทริอิที่เป็นเสาหินตรงนู้นประตูใหญ่อันนั้นคือด้านหน้าสุดเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านขายของต่างๆแล้วก็จะมาถึงตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะเป็นเสาโทริอิไม้ ถัดจากเสาโทริอิไม้เนี่ยไปอีก3เสาก็จะถึงตัววิหารแล้วโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันเลย จากเสาที่2นะคะตรงเข้ามาขวามือนี่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตัวศาลเจ้าเนี่ยก็ต้องทำความเคารพก่อนเป็นการเหมือนชำระร่างกายชำระจิตใจให้สงบก่อนก่อนที่จะเข้าตัวศาลเจ้า เดี๋ยวอุ้มทำให้ดู วิธีการทำของที่นี่นะ ก็คือ โยนเหรียญโค้ง2ครั้งแล้วก็ตบมือ4ครั้งแล้วก็โค้งอีก1ครั้ง โยนเหรียญ โค้ง2ครั้ง ตบมือ4ครั้ง แล้วก็โค้งอีกครั้งหนึ่ง เสร็จพิธี รายละเอียดต่างๆของศาลเจ้าอิซุโมะไทชะเนี่ยนะคะอาจจะไม่เหมือนกับศาลเจ้าอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นนะเพราะว่าศาลเจ้าที่นี่เนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยในศาสนาชินโตเนี่ยเขาก็ถือได้ว่าเป็นศาลเจ้าที่มีความสำคัญที่สุดเลยที่ความแตกต่างที่อุ้มบอกไปก็คืออย่างตอนแรกที่เราเข้าไปใช่ไหมเราจะปรบมือทั้งหมด4ครั้งหรือว่าจะเป็นการเดินเข้าไปที่ตัวศาลเจ้าเขาก็จะแบ่งทางเดินเอาไว้2มุมซ้ายขวาก็จะไม่มีใครเดินตรงกลางเพราะว่าทางเดินตรงกลางเนี่ยจะเป็นทางเดินที่เอาไว้สำหรับให้เทพเจ้าเนี่ยได้เดินส่วนคนธรรมดาอย่างเราก็ อยู่ฝั่งนี้ซ้ายขวาสองข้าง ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะจากตรงต้นทางเลยเนี่ยก็จะผ่านเสาโทริอิมาทั้งหมด4เสาแล้วก็จะมาเจอตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไฮเดนไฮเดนก็จะเป็นส่วนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาแล้วก็มาสักการะตรงนี้ หลังจากสักการะเสร็จแล้วนี่เพื่อนๆเห็นไหม ตรงที่มีเชือกฟางม้วนกัน ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชิเมนาวะชิเมนาวะของที่นี่นะคะใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมีตรงอื่นให้ดูอีกแต่เดี๋ยวอุ้มขอเข้าไปสักการะตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน ต่อจากไฮเดนนะคะตรงที่เราไปสักการะมาเดินต่อมาเลยด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าฮอนเดนฮอนเดนนี่ก็จะเป็น ลักษณะเห็นไหม สวยงามใหญ่เก่าแก่ดูขลังมากเลยเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมาเห็นด้วยตาตัวเองนี่คือแบบโอ้โหสวยมากตัวเนื้อไม้สวยมาก ที่นี่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้าและในช่วงประมาณเดือน10นะคะที่นี่ก็จะมีงานเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าในเดือน10เนี่ยเทพเจ้าทุกองค์เนี่ยจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วทุกคนก็จะมาแห่กันมาขอพรเหมือนที่นี่เลย เลี้ยวขวานะคะมาจากวิหารหลักนี่เราก็จะเจอตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจูกุชะ ลักษณะจะเป็น นี่เหมือนวิหารเลยนะแต่ว่ายาวๆเรียงมา สวยที่เดียวเลยตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับถ้าให้อุ้มเปรียบเทียบนะเวลาสมมติมีงานใช่ไหมบรรดาเทพต่างๆก็จะมากันแล้วก็มากันหลายองค์พอมากันหลายองค์ปุ๊บอ่ะ ที่พักไม่พอตรงนี้ก็จะเป็นที่พักสำหรับเทพองค์อื่นๆอ่ะที่มารวมตัวกันก็ขอเชิญพักตรงที่นี่เลย น่ารักเนาะ ผ่านประตูนี้ไปนะคะจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ชื่อว่าคาคุระเดนคาคุระเดนเนี่ยนะคะเขาจะมีชิเมนาวะอันใหญ่ที่อุ้มชี้ให้ดูเมื่อกี้นะแต่อันนี้เนี่ยเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยมา นี่ไงใหญ่ไหม เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆแต่ถ้าจะดูให้สวยๆนะต้องดูจากข้างหน้ามา นี่มาดูข้างหน้าเลยใหญ่มากดู นี่อุ้มตัวแค่นี้เองอะ ดูเลยนะโทรทัศน์ที่บ้านเนี่ยใครเล็กใหญ่นี้ดูกันเอาเอง ดูมันนะเนี่ยเรียกถ่ายคิวไม่ถ่ายมาบำเพ็ญประโยชน์อยู่เนี่ย ดูมันอ่ะมีจัดท่าให้เขาอีกดู เพลินเลยนะครับ
ผมทำความดีครับผม
<laughs> เฮียหมาครับ
เห็นคนเดือดร้อนต้องช่วยเหลือครับ
พิธีกรเปียกเตรียมตัวแล้วครับ
ครับผม
ไม่ได้ถ่ายคิวเลยครับ พาโนรามามา โอเค เดี๋ยวบอกความยิ่งใหญ่ของชิเมนาวะอันนี้ก่อน น้ำหนักนะ 4.4 ตันความสูงไม่มีอันนี้ความยาวทั้งหมด 13 เมตรเพื่อนๆคนไหนเจอชิเมนาวะที่ญี่ปุ่นที่อันใหญ่กว่านี้นะแจ้งอุ้มด้วยและสำหรับสถานที่นี้นะคะก็คงเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วในทริปนี้ที่อุ้มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะจากโอกายาม่ามาโทโทริแล้วก็มาสุดท้ายที่จังหวัดชิมาเนะอุ้มก็คงต้องเดินทางกลับจากที่ศาลเจ้านี้ไปที่สนามบินคันไซแอร์พอร์ตเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คันไซแอร์พอร์ตนะจ๊ะ กลับแล้ว โอ้ยคนเพียบเลย แล้วตอนนี้อุ้มก็มาอยู่ที่สนามบินคันไซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้กลับบ้านแล้ว ดูดิ ตอนนี้นะคนไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก แต่ละไฟล์ที่บินนะ คนเพียบเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ เดินทางบ่อยๆนะ อุ้มว่านี่ อุ้มแนะนำอันนี้ไว้อย่างหนึ่ง โหลดแอปตัวนี้ไว้ช่วยได้เยอะมาก ไม่ว่าเพื่อนๆจะจัดการกับการเช็คอินล่วงหน้า จะซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม หรือว่าจะเลื่อน flight เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบาย อุ้มว่าติดแอปนี้ไว้ในมือถือนะ สะดวกสบายเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูรายการเราแล้วก็อยากจะพูดคุยกับอุ้ม อยากจะพูดคุยกับน้องว่านนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยกันที่ Facebook ของรายการได้นะคะ หรืออยากจะดูพวกเราซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ สามารถเข้าไปที่ YouTube Channel Japan X TV Official นะคะหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับที่พักการเดินทางต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday เขาได้เลย เจอกับอุ้มทุกวันอาทิตย์ทางช่อง NOW 26 สำหรับวันนี้อุ้มขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ไปเช็คอินแล้ว บ๊ายบาย อาทิตย์หน้าเจอกัน
วันนี้เจมส์นะครับขอกล่าว สวัสดีทักทายแฟนๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆครับไปเที่ยวกันที่ภูมิภาคโทโฮคุครับ
ที่นี่นะคะก็คือโออุชิจูกุนั่นเอง อันนี้คือต้นหอม นี่มาเป็นแท่งใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ยูโนะคามิออนเซ็น Station ที่นี่คือสถานีรถไฟนั่นเองนะคะ
เมืองนี้ชื่อว่าเมืองไอสุวากามัตสึมีความเป็นมาแล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับพวกซามูไรปราสาทอันนี้นะคะมีชื่อว่าซูรุกะโจ
マジでジャパン。